Servus Grüß Gott and สวัสดีค่ะ พาแก๊งเที่ยววันนี้นะคะ ก็จะพาแก๊งไปเก็บแอปเปิลกันนั่นเองนะคะ ซึ่งเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่แอปเปิลสุกนะคะ ที่เยอรมันเนี่ยเขาปลูกแอปเปิลกันเยอะมาก น่าจะเหมือนกับไทยปลูก มะม่วงเลย มีหลายสายพันธุ์มาก จริงๆแอปเปิลในเยอรมันเนี่ยมีเขาบอกว่ามีถึง 7,500 ชนิดนะคะ น่าจะเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนพันธุ์มะม่วงในเมืองไทย คราวนี้เนี่ยเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่แอปเปิลสุกพอดี ก็จะเห็นหลาย ๆ ต้นเนี่ยเขาจะมีแอปเปิลหล่นเกลื่อนเต็มพื้นเลยนะคะ บางทีเราก็สงสัยว่าทำไมไม่เก็บไปกิน นะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้เราไปลองเก็บแอปเปิลกันนะคะ ลองดูว่าเราจะมีต้นไหนที่เราสามารถพอจะเก็บได้บ้าง เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยเราไม่สามารถไปดุ่มๆไปเก็บของเขาได้เลยนะคะ เขาสามารถแจ้งตำรวจจับเราได้เลย แต่ว่าก็ลองดูเดี๋ยวเราถ้าเจอคนเราอาจจะลองขอหรือว่าเราจะลองไปต้นที่มันเป็นของเขาเรียกอะไรเป็นของสาธารณะที่ไม่ได้มีเจ้าของนะคะ ลองดูว่าเราจะหาเจอไหมไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะต้นแอปเปิลข้างทางก็จะเป็นหน้าตา แบบนี้นะคะ อาจจะเหมือนมะม่วงป่าของเรานั่นเองนะคะ ลูกเล็กๆ เพราะว่ามันไม่มีใครดูแลนะคะ ก็จะไม่มีใครกินเลยไม่มีใครเก็บไปกินเลยแบบนี้ อันนี้ apple tree นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นแอปเปิลต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่มีสุก เต็มเลยนะคะ สุกเต็มต้นเลย น่าทานมาก อันนี้ต้องใช้บันไดปีนเก็บเลยนะคะ แต่ว่านี่มันเป็นของชาวบ้านเขานะคะ ซึ่งเราไม่สามารถเก็บได้ เราถ่ายรูปได้อย่างเดียว โอ้โห เยอะมากนะคะ เต็มต้นเลย เยอะเยอะมาก ต้นนี้นี่หนักหน่วงไปด้วยแอปเปิลนะคะ เขาจะเอาส่วนมากเขาจะเอาไปทำแยมนะคะทำ apple cider หรือว่าน้ำแอปเปิลนะคะ แล้วก็ เอาไปเลี้ยงสัตว์ด้วย เอาไปให้ม้ากินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลต้นเล็กๆนะคะ ก็มีเจ้าของเหมือนกัน เราก็ไม่สามารถเก็บได้เหมือนกัน แต่สุกแล้วน่าทานมาก ต้นนี้ลูกใหญ่มากนะคะ ร่วงลงก็มีนะคะ เดี๋ยวให้ดู อยู่ไม่สูงเลย ต้นนี้นะคะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ อุ้ยอุ้ย มันร่วงเองนะ มันร่วงเองอะแต่ว่าไม่น่าอร่อยอะค่ะ ลูกมันไม่สุก ต้องลูกแดงๆ แต่มันก็แล้วแต่ชนิดของแอปเปิลด้วยนะคะ แล้วเราก็เก็บไป ใส่กระเป๋าไว้ เป็นหลักฐานหรือเปล่านะ นี่ต้นหนึ่ง นะคะ ไม่มีเจ้าของ แล้วก็ตรงนู้นอีกเยอะเลย ฮัลโหล นี่เราเดินไปตามข้างทางแบบนี้นะคะ จะเจอต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนี้ก็มี แล้วก็นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ลูกค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ลูกสมบูรณ์ แดงเลย ทั้งต้นเลย เราจะ เก็บได้สักลูกป่ะนะ มันสูงอะค่ะ จริงๆไม่ได้ว่ากลัวอะไร แต่ว่ามันสูง ไปต่อกันดีกว่า ไปดูต้นนี้กัน ต้นนี้น่าอร่อยค่ะ ลูกแดงเผือกเลย ไม่เยอะแต่ว่ามันแดงสดเลย จะลองเก็บไปสักลูกไหม ไม่มีเลยค่ะ มีแต่อยู่สูงๆ อันนี้นะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่มันสุกเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีคนมาเก็บ ซึ่งหน้าตามันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่อย่างที่บอก ถ้ามันเป็นแอปเปิลที่มันอยู่ตามข้างทางแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีเจ้าของเนี่ย รัฐเป็นคนปลูกเนี่ย เขาก็จะหน้าตาไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ทานได้นะคะ ทานได้ รสชาติมันก็จะไม่หวานเท่าในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่ามันจะสดกว่านะคะ มันจะรู้สึก พูด เราจะรู้สึกได้เลยว่า มันจะสดกว่าที่เราไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีแต่อยู่สูงๆทั้งนั้นเลยเอาไม่ได้ นี่นะคะตามถนนข้างทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนู่น ก็จะเป็นต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลย อาจจะไม่เห็นลูกนะคะ เพราะว่าแสงมันสะท้อน ลองเดินไปเรื่อยๆเผื่อมีสักต้นที่เราสามารถ รึบได้สักลูก และสุดท้ายเราก็ได้แอปเปิลมาแค่ลูกเดียวนะคะ ลูกกระหล่องกระแหล่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองกัดทานดูว่ามันจะรสชาติเป็นไงนะคะ เห็นลูก หน้าตาขี้เหร่แบบนี้นะคะ อร่อยเหมือนกัน มันจะสด การกินผลไม้สดๆนี่ทุกคนน่าจะเข้าใจว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ถึงมันจะไม่ได้หวาน เหมือนแอปเปิลที่แบบสุกเต็มที่หรือว่า แดงสวยงามนะคะ แต่ว่าถ้ากินสดๆเนี่ยจะรู้สึกว่ารสชาติมันจะชุ่มฉ่ำแล้วก็ อร่อยกว่าความสดอะค่ะ ทุกคนน่าจะเข้าใจดี งั้นบอกลาทุกคนไปตอนนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดติดตามได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำแนะนำหรือว่าอยากให้ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ เขียนลงมาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ ก็จะพยายามทำวิดีโอให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ request มานะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ Bye Auf Wiedersehen and tschüss bye อันนี้ก็คือเป็น ดอก Löwenzahn นะคะ Löwenzahn แปลว่า ฟันของสิงโตนะคะ แล้วก็เวลามันออกดอกเนี่ย เวลาดอกมันแก่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคนก็จะชอบเป่า แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะลอยและล่องไปเต็มเลย ส่วนเวลาหน้าฤดู ใบไม้ผลินะคะ มันก็จะเกิดขึ้นเต็มเลย แถวนี้ก็จะเหลืองเต็มเลยนะคะ เหลืองไปด้วย Löwenzahn นะคะ หรือว่า ฟัน สิงโตนั่นเอง